วันนี้จะมาเที่ยวงานวัดนะคะ งานวัดเนี่ยเป็นงานประเพณีรับบัวนะ จะจัดขึ้นปีละ1ครั้งนะ โยนบัวจะเป็นวันที่6นะคะ ก็คือวันนี้จะเป็นงานรับบัววันแรกวันที่30ถึงวันที่8ตุลานะ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากมาเที่ยวก็ลองมาได้ อันนี้ก็คือจะเป็นลานจอดรถนะคะ เราเอารถมาจอดด้านใน แล้วก็เดินกันออกไป ปะเราไปดูกันดีกว่า สถานที่จอดรถตอนนี้ที่วัดบางพลีเนี่ยที่9ไร่เนี่ย เขาทำดีแล้วนะคะ ก็คือเขาเทปูนทำถนนใหม่แล้วเห็นไหม คือทุกคนที่เอารถมาก็คือสามารถมาจอดที่ข้างในนี้ได้เลย ถ้าใครเดินไม่ไหวก็จะมีรถกอล์ฟบริการด้วยนะ นี่ เห็นไกลๆ แต่ถ้าใครเดินไหวก็ เดินออกไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้บริการรถกอล์ฟ ในลานนี้ก็คือจะมีที่จอดรถนะคะ ที่เอาไว้จอดรถเนี่ยเยอะมากคือได้เป็นหลายร้อยคันเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่จอด แต่ถ้ามาแบบช่วงเวลาพีคๆก็อาจจะต้องวนสักรอบสองรอบนะ งานรับบัวเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่30ก็คือวันนี้นะคะ วันแรกแล้วก็ จะ สิ้นสุดไปถึงวันที่8วันสุดท้าย8ตุลานะ โยนบัวเขาจะโยนวันที่6นะคะ ก็ถ้าใครจะมาโยนบัวก็ให้มาแต่เช้าๆนะ ปะเราไปเที่ยวงานวัดกันดีกว่า ของกินก็มีตั้งแต่ที่จอดรถเลย มีน้ำอ้อย อันนี้ก็จะเป็นทางออก ทางเข้าทางออกทางเดียวกันนะ เห็นไหม คนมีลูกก็พาลูกมาเที่ยวได้ มาเริ่มกันเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้างานวัดบางพลีใหญ่ วัดงานโยนบัวนะคะ คึกคักมาก เราข้ามมาได้แล้ว ก็จะเจออาหารขายเพียบเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูลิเก มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูลิเกนะคะ อันนี้จะเป็นงานโยนบัววัดหลวงพ่อโตนะ
ในเมื่อข้าพเจ้า
ใครชอบ
ได้รับพระราชโองการจากองค์กษัตริย์ศรีโสธร
ลิเกใครชอบงานวัดก็มาเที่ยวได้
ให้เป็นผู้เปิดใบพินัยกรรม ฉะนั้นแล้วข้าพเจ้า ก็จะขอเปิดใบพินัยกรรมณ บัดนี้
ไหนอะ
ใจความมีอยู่ว่า
ใครชอบดูลิเกก็มาดูได้เลยนะ
ข้อที่หนึ่ง
โห อลังการมาก
แผ่นดินเมืองหน้าด่าน ขอมอบให้กับราชรถฝ่ายซ้ายเสียนมณีเป็นผู้ครอบครอง
โห อลังการมากเลย <laughs> ตื่นเต้น
ข้อที่สอง ณเมืองหลวงรัตนบัลลังก์ ขอมอบให้กับ ราชรถฝ่ายขวา
ใครไม่เคยดูลิเกก็
ศรีดิเรกเป็นผู้ครอบครอง
ดู 1 ปีจะได้ดูลิเกครั้งหนึ่ง
ข้อที่ 3หมายเหตุ
อลังการมากตื่นเต้น
หากแม้ว่า ราชรถศรีดิเรกล้มหายตายจากหรือทุกพลภาพ
แล้วก
มิสามารถได้ขึ้นครอง
็ คนที่แบบว่าเป็นแม่ยกต่างๆนานาก็จะมานั่งดูแบบนี้
รัตนบัลลังก์ได้ เมื่อนั้น ราชรถเสียนมณีฝ่ายซ้าย ก็จะขึ้นครองเป็นองค์กษัตริย์แทน
เขาเก็บตังค์ไหมเสร็จ เขาเก็บตังค์ปะ
ลงพระนาม
ไม่เก็บอันนี้เขาไม่เก็บตังค์นะคะ
องค์พระมหากษัตริย์ศรีโสพล
โอ้ พระบิดา
ใครชอบดูลิเกก็มาดูได้
ฝ่ายซ้ายทั้งอายทั้งแค้นครับ เจ้าเสียนมณี นางกุ้ม เหมือนไฟมาส่ง อยู่ในอก ไม่ได้พลัง หัวใจต้องโศกภายในหัวอก คืนคม ร้องเสร็จเดินหายเข้าห้อง โดยที่กู ไม่ต้องบังคม เสียนมณี
แล้วก็เราก็เดินผ่านเข้ามา
ราชบุตรศรีดิเรก จะได้ขึ้นครองบัลลังก์
ทางด้านข้างของวัดนะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เสด็จพ่อ ต้องการให้ราชบุตรทั้งสามของเสด็จพ่อนี้
ตัวนี้จะเป็น
ออกสู่สำนักดาบ
เสียงดังมากเดี๋ยวค่อยพูด
เพื่อไปรับเสด็จพี่ศรีดิเรกเข้าสู่เมืองหลวง ไปกันเถอะลูก มีอะไรบอก
พยาองค์
ข้าขอเพียง
อันนี้ก็จะเป็นแผงหวยซื้อหวยปะ
กฎข้อที่สามว่ายังไงนะข้าได้ยิน
ซื้อไหม
ถ้าแม้ว่า
รางวัลไหมรางวัล
ล้มหายตายจาก หรือทุพพลภาพ มิสามารถขึ้นครองได้เมื่อนั้น
ใบละ100
เสียง จะขึ้นครองแทน
ต้องทำอย่างไรล่ะท่านลูก
โดนไปแล้วหนึ่ง <laughs>
เอาล่ะ ฉันเสียนมณีจะร้องเชื่อใจดูอีกสักครั้งหนึ่ง
แวะรับโชคก่อน เออ ใช่ อาหารการกินให้มีหิ้วติดบ้านไปเพียบเลยนะคะ ถ้าใครเคยมาเที่ยวงานรับบัวก็จะเคยเห็นแบบ เจ้าประจำที่เคยมาลงกัน มีนกด้วยนกย่าง นกย่างนี่เคยมาทุกครั้งเลย มีทะเลดอง มีพวกซาซิมินะคะ ปลาหมึกใหญ่มาก หมึกไข่ตัวละ140 บาท มีปูกรอบ ไส้กรอกอีสานก็มี มีเยอะมาก มีหมี่ไก่ฉีกก็มีนะคะ ปีนี้มีหมี่ไก่ฉีกด้วย หมึกย่างเจ้าเก่า นี่ใครชอบกินเกี่ยวกับพวก ข้าวเกรียบ เกรียบเห็ด เกรียบอะไรพวกนี้ก็มีนะ ทอดมันนี่คืออยู่ประจำที่เดิม ปีที่แล้วก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ คุ้นเคยกันนะคะ คนที่เคยมาเที่ยวปีที่แล้วก็จะเห็นแม่ค้าที่เคยมาลงเดิมๆนะ ของก็ ใหม่ๆเลยนะวันนี้ แต่จริงๆเขาก็ทำใหม่ทุกวันนั่นแหละ ทำใหม่ทำสดทุกวันอยู่แล้ว กุ้งย่างก็มี นี่ขนมปัง นุ่มๆสดใหม่ไส้ทะลักก็มีนะคะ ปีนี้ปังเวอร์ ใครมานี่ไม่ต้องห่วงว่าจะหิวนะ ถ้าหิวก็แบบว่า หากินได้แบบตามทางนะ หิ้วกลับบ้านไปด้วย ได้
ไปไหว้พระโตไหม
เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเราตรงไปตรงนู้นก่อน ข้าวเกรียบปลาน่ากินมาก มีข้าวเกรียบปลาเกาลัดนะ พวกของทอดต่างๆ ปีนี้เกาลัด มาขายเยอะเนอะ เขาชอบกินกันเหรอวะ เกาลัดญี่ปุ่น
เออ ใช่
<laughs>
ทำมากันทุกปีอ่ะ
อ๋อ มาทุกปี นี่หอยทอด หอยทอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ อาหารคาวก็จะมีหอยทอดผัดไทยเหมือนเดิม ขนมจีนน้ำยา ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวมันไก่ เหมือนเดิมนะคะ ใครเลิกงานมาเที่ยวแบบหิวๆก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหาอะไรกินยากนะ
อันนี้ของ
รู้อยู่แล้วว่าแบบว่างานรับบัวนี่ของกินเพียบ แซลมอนซาซิมิก็มี กุ้งดองซีอิ๊ว ลูกชิ้นปิ้ง หมูปิ้ง โอ้ มีเยอะแยะเลย คือแบบกินทั้งคืนนะวันนี้ <laughs>
อยากกินไข่นกกระทาทอด
เอาดิ ปีนี้มีกุ้งด้วย กุ้งเผาน่ากินมาก
เกลือ
กุ้งเต้นลาบปลาหมึกแซ่บๆนะคะ กุ้งสดมะนาวสดนะคะ ปลาร้าไม่ปลาร้าปรุงรสจ้า
ตอนนี้เราเดินมาจะถึง ท่าเรือละ จะถึงคลองแล้ว หูนี่ไส้กรอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ น่ากินมาก ไส้กรอกยักษ์จัมโบ้นะคะ อ่ะ อันนี้หมดแล้ว ไม่รู้ขายอะไร กล้วยปิ้งโหกล้วยปิ้งขายดีขนาดนี้เลยอ่ะ
น้ำลำไยไม่ใช่เหรอ
เอออยากกินน้ำลำไย เกาลัด เกาลัดก็มีนะคะเกาลัดตรงนี้อีก
ไม่น้ำเอาน้ำมะพร้าวก่อนได้ไหมน้ำไปเลย
ไม่เอา
แล้วลำไยไปอยู่ตรงโน้น
ไม่เอาอยากกินน้ำลำไย ไม่เป็นไร เดินเดินเล่น
เดี๋ยวไปไหว้พระหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตคือสวย
อันนี้เดินตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูท่าน้ำก่อน ท่าน้ำเนี่ยได้ยินเสียงเรือไกลๆอ่ะ เพราะว่าเขาแข่งเรือกันแน่เลย ใช่ปะเขาแข่งเรือ
ไม่ใช่อันนี้เขามาอันนี้กันมาเที่ยวงานกันแข่งเรือวัน
มาเที่ยวงานเหรอ
โยน
อ๋อ หูยดูดิ
แข่งเรือวันโยน ถามว่ามาเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ดูดิ มีเรืออลูมิเนียมด้วย <laughs> เขาเรียกว่าเรืออะไร เรืออลูมิเนียม เพิ่งเคยเห็นนะคะ เรืออลูมิเนียม ให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมการที่จะแข่ง เรือกันวัน มีแข่งเรือวันไหน
วันโยนบัว
วันโยนบัวใช่ไหมวันที่6ใช่ไหม โยนบัววันที่6นะคะ ก็จะมีเรือ มีแข่งเรือ มี เกี่ยวกับแห่องค์หลวงพ่อโต ที่สุดของความเร็ว โหพระจันทร์สวยมาก
กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ก็มานี่ไม่กลับแต่เดียวไปย้ายไปบ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็นประเพณีของชาว บางพลีนะคะ ที่มาเอาเรือมาแข่งกัน มาประลองความเร็ว มาประลองความเร็วกันนะคะ ว่าเรือใครจะเร็วกว่ากัน แล้วก็ตามนั้น <laughs> จะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> มาล่า ล่าหมามาล่า อันนี้ก็เป็นน้ำผลไม้ น้ำสีต่างๆ บรรยากาศคล้ายๆวันลอยกระทงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีการเตรียมเรือ ก็จะมีคนขึ้นไปถ่าย ภาพกับองค์หลวงพ่อโตที่เขากำลังจะแห่ ในวันที่6นะ อาจจะเป็นเพราะว่า 3-4 ทุ่มแล้วมั้ง มันก็เลยดูแบบว่าคนน้อยๆอะ สวยงามมาก มาละเรืออลูมิเนียม <laughs> ปีนี้เราเพิ่งเคยเห็นเรืออลูมิเนียม ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ เลิศมาก ป่ะเราเดินทางไปดูงานวัดเพิ่มเติมต่อ ใครชอบกินสายไหมก็มีนะคะ ทำสดๆเลย
ดูชุดแต่ง ลายแสง
อืม อากาศปีนี้เหมือนจะเย็นๆนะ เหมือนจะเย็นๆลมพัดตลอดเลยอ่ะ ก็เหมือนกับว่าจะใกล้ปลายฝนต้นหนาวแล้วด้วยแหละ เนี่ยทุกคนก็จะมานั่งกันตามเนี้ย นั่งดูเรือนั่งกินอะไรกันไปเรื่อยๆ สว่างไสวสวยงามมาก วัดเขาจัดสวยดีนะ เดี๋ยววันที่6เราจะมาดู แข่งเรือกันนะคะ เนี่ยคนก็เดินทางเข้ามาดูเรื่อยๆนะ
ลำไยสดไม่เห็นมี
เออปีนี้ไม่เห็นมีน้ำลำไย
ถ่ายรถครับต่อ
ฝั่งนี้อาหารไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าติดกับ แม่น้ำลำคลองมั้งก็เลยเขาไม่ให้ตั้งขายเพราะว่าเดี๋ยววันที่6จะมีการโยนบัวกันเนี่ยคนตรงนี้จะเยอะมากเลย หวาดเสียวมากคือแบบ เร็วได้แต่อย่าชนกัน <laughs> คือดูแล้วหวาดเสียวพี่สิทธิ์ หวาดเสียว <laughs> กลัวมันจะแบบว่าประสานงา คือเร็วได้เร็วได้แต่อย่าชน อันนี้ไปไหนเนี่ย คนนี้ก็ทำสายไหมทำแป้งนะคะแป้งสายไหม ทำสดๆเลยนะโรตีสายไหม อันนี้มาจากอยุธยา นกก็มีนะคะนกใครชอบกินนกก็มากินได้ ตัวละ25 บาท เกาลัดก็มีค่ะ อย่างที่บอกปีนี้คือเกาลัดเยอะมาก
ดูเครื่อง
เครื่องใหญ่
จะนั่งเรือไวกิ้งจะเล่นดีโก้ทางกันได้ครับเรียนเชิญครับยินดีต้อนรับครับ รับประกันความมันครับกับพวกเราทีมงานครับชั่วโมงนี้ครับ มีบัตรขึ้นมาเลยมีบัตรขึ้นมาเลยครับ ไอ้แสดงมาเว้ย ไหวไม่ไหวไม่รู้จับได้เลยเว้ย จับมาไว้จับมาไว้ ระวังเบียดเพื่อนด้วย ชื่อทุก อย่าแอบมองอย่าแอบมองเห็นนะเห็นนะ เยอะเยอะ เฮ้ยเฮ้ย ไหวเปล่าเนี่ยไหวเปล่าเนี่ย ไหวแบบไหนเนี่ยไหวแบบ
เอาอีกแล้ว
ยังไงพอเพียงไงพอเพียง เชื่อเถอะ ไปต่อไปต่อ มาอีกเถอะ มาอีกเถอะ แล้วมาแล้วมา
เท่าไหร่ รอแล้วแต่พี่ชอบเปล่า
รอบนี้ขอบคุณมากมายครับเวลาหมดรถกลับบ้านครับของแถมหมดลงครับ
โซมอยู่ อันนี้ได้
แปลกกว่าคนที่นี่
อันนี้ตัวเล็กอะ
หมดรอบก็ดีใจ หมดรอบก็ดีใจ
อ๋อนี่ไง
ย่างไหม แถวนี้ขายกัน30นะไอตัวนั่น
อ่า อันนี้จะเป็นในโรงเรียนนะคะ ในโรงเรียน วัดบางพลีเขาก็เปิดประมูลให้คนเข้ามาขายของเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้คือโรงเรียนปิดเนาะ ก็จะมีการตั้งสินค้าแบบเนี้ยเข้ามาในโรงเรียน เนี่ยที่เราเดินอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ในโรงเรียนนะ ก็จะมีร้าน10 บาททุกอย่างมีของกินมียำอะไรพวกเนี้ย อ๋อราชาหมูกระทะก็มีมานะปีนี้ มาทุกปี อันนี้มาทุกปี ใช่ป่ะอันนี้มาทุกปี ราชาหมูกระทะมาทุกปี ก็จะนั่งกินกัน แบบนี้นะคะเขาจะมีเป็นเตา แต่ละโต๊ะให้ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอันนี้คือยืนในโรงเรียนใช่ปะ ในโรงเรียนวัดบางพลี เขาก็จะเปิดให้ ขายของกันแบบนี้นะคะ อุ้ยอันนี้ลาบูบู มีบูด้วย
เมื่อกี้นี้เราซื้อ7คู่ร้อยตรงนี้11คู่ร้อย
อ๋อเหรอ อ๋อ ก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ใครชอบก็มาเดินนะ ถุงเท้าเมื่อกี้ซื้อไป7คู่ร้อยนะถ้า ใครมาแล้วจะเอาเนี่ยให้มาที่นี่10
ฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
โค้กนะ
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
พวกวุ้น
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก 50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
ไปโน่นไปดูตะขาบ ตะขาบกับแมงป่อง
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50
คนชอบกินไง
ใหญ่ครับ
บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
เราเจอร้านเก่ารัดอีกแล้วนะ
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
เก่ารัดนี่ นับได้มีหนึ่ง
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก 50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
ประมาณ 10 ล้านได้มั้งอะที่มาคราวเนี้ย
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50
โคตรยำก็น่ากิน
บาทถูกๆเลยจ้ะ
มีปลาท่องโกะสเปนด้วย
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
เท่าไหร่น้อง
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ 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 ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก 50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
ตะขาบปะ น่ากิน
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50
อันนี้ออกไม่ได้
บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจก50 บาทถูกๆเลยจ้ะ
ยิ่งดึกก็มีคนเดินทางมาเที่ยวเรื่อยๆนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันแรกนะ เนี่ย อันนี้คือทางเข้าแต่เราก็กำลังจะออกละ ซื้อไก่ไหม เลือก เอาปะ เอาไหม ไก่ย่างจิรพันธ์
น้ำผลไม้สดบาทละ100อร่อยหวานเย็นชื่นใจ10 บาทครับ
นึกถึงปีที่แล้วเนาะ
ทำไม
ปีที่แล้วไอ้นี่ซื้อไปให้เขี้ยวเงินกิน ปีนี้เหมือนจะหนาวไวนะเนี่ย
เออมันไม่ร้อนนะ
ใช
เดินเนี่ย่
แล้วนี่ก็คือทางที่เราจะไป
กินไหม ไม่เอาไก่ย่างนะ
ที่จอดรถ เราจะกลับบ้านละ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ ถ้าใครเดินไม่ไหวก็ถ้าใครเดินไม่ไหวตอนเย็นตรงนี้เขาจะมีที่จอดรถกอล์ฟรอรับนะคะ ก็ทยอยนั่งกันไป แต่ถ้าใครเดินไหวก็เดินเถอะ เพราะว่ารถกอล์ฟเนี่ยคือคิวยาวมาก เดินไวกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ที่พาไปเที่ยวเมื่อกี้ก็จะเป็นงานวันแรกนะคะ เป็นงานประเพณีรับบัวของชาวสมุทรปราการที่มีจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 30 กันยาจนถึงวันที่ 8 ตุลาเลยนะคะ ถ้าใครว่างใครสะดวกก็แวะมาเที่ยวมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย